ทอดไข่ครับเออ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 น้ำกระเด็นน้ำกระเด็นโอ้ เออเออเออ อย่างวะ เออเออโอ้น้ำกระเด็น เออ ทีนะครับ นี่ครับ เช็ค ความร้อนโอ้โหได้ทีครับผมพี่น้อง ได้ทีครับ เดี๋ยวเด้อ นะครับไข่เตรียมไว้ครับตีไว้แล้วครับ ใส่หัวละใบโหระพาพริก แล้วก็ มะเขือเทศครับผม จวดลงไป แล้วก็บักนาวครับผมบีบบักนาวใส่ครับ ครับ นี่ทอด โอ้หอมใบโหระพาครับ สุดยอดเลย ทอดไข่ เจียวใส่หัว ใส่โหระพา สวยงามครับ ใส่โหระพา พริก มะนาว มะเขือเทศครับผม นี่ แล้วต้องให้มัน เสร็จตัวกันนะครับ แล้วก็จะกลับด้านครับผม มันก็กลับด้านครับ สวยโอ้โหสุดยอดครับพี่น้อง เหลียงอุ้ยหุ้ยครับผมหอมโหระพาครับผม ลองไปเฮ็ดกินเบิ่งครับ อืม ร้อยเสร็จตัวอีกหน้านึงครับปิดแก๊สได้เลยครับผม ตักขึ้นกินเลยครับ เริ่มเสร็จตัวแล้วครับ โอ้หอมใบโหระพาโอ้หอม ปิดครับผม ปิดแก๊สโอ้โห เดี๋ยวมาเบิ่งตอนตักใส่จานครับผมที่น่ารับประทานแค่ไหนครับผม นี่แหละครับ เสร็จแล้วครับผม หน้าตา ใส่ใบโหระพา บีบมะนาวใส่เครื่องปรุงรส พริก มะเขือเทศครับผม อุ้ย น่ารับประทานครับผม หน้าตา ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผม ไว้ถูกใจ ทอดไข่เจียว คลิปนี้ครับผม ขอบคุณแล้วครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามนะครับ สวัสดีครับ